ส่วนการทานเนี่ย อาจจะเป็นอสมที่ดูแลในพื้นที่อะ ช่วยด้วย ผู้นำชุมชนที่มีใจที่จะสามารถ
ฝึกคนในพื้นที่ของเราอาจจะผ่านคุณหมอ ท่านผอแล้วก็ผ่านทางอสม
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล
ถึงเวลานี้แล้วตอนนี้อาการของ โรคต่างๆเนี่ยเป็นอะไรก็จะได้แบบจูนกันได้ถูกแล้วก็ทาง เดี๋ยวทางสจนะเดี๋ยวน้องก็หาข้อมูลดูว่าจะมีบัตรหรืออะไรที่เขาแสดงตนเนี่ยว่าเขา
ในหลวงของแผ่น
ชื่อน้องอะไรครับ
รุติมา
เป็นอะไรทำไมครับ
ก็เหมือนว่าร่างกายเขาได้แข็งแรงของตัว
ฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา
พอเพื่อน
ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความ
อนุญาต ได้แล้วดีแล้ว
เขาเนี่ยเขาจะเป็นเนี่ย
อ๋อ
ต้องตัดออก
เด็กๆนะ ตอนเด็กๆเขาก็กินนมกินอะไรได้ปกติ
มีทุกอย่างที่ดี เพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
อยากจะบอกอะไรท่าน
รู้สึกดีใจค่ะ
ใช่ไหมคะที่ได้มาเป็นคนไข้เนาะ
ใช่ค่ะ ซาบซึ้งที่ได้เป็นคนไข้ของ
ในหลวงเนาะ
ก็ขอบคุณมากเลย
ว่าเราเป็นไม่คนหนึ่งในหลายๆหลายๆพันคนเนาะหลายๆล้านคนที่จะได้เป็นคนไข้ในหลวงเนาะ
ครับ คนบ้านคาเนาะ
ทางทีมมาเยี่ยมแล้วก็เป็นตัวแทนในพระราชานุเคราะห์เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คือดีใจค่ะแต่ว่าเรียนมาทุกปีที่อนามัยก็มาเยี่ยมทุกปี
ขอบคุณ ที่ได้เป็นคนไข้ของในหลวง ไม่อยากให้น้องหาย
เราก็ดีใจเนาะที่เราได้มีโอกาส
หายวันหายคืนนะคะแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
มาทุกคนเลยมา
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทอง